เย้ อยู่กับ Shades of Fun นะคะ วันนี้เอ็มจะพาเพื่อนๆมาตะลุยตลาด ตลาดเก่าหัวตะเข้ค่ะ
จะกระโดดแล้วโอ้
น่ารักอ่ะ
แก
อยู่ทั้งวันอ่ะวันนี้
อมนั่นนั่นเหรอ
ไม่ได้อมด้านนั้น
อม ตัวเหมาทั้งแผงกูไม่ซื้อชิ้นเดียวนะ
โอ้
กูซื้อทั้งแผง
พูดหรืออวดนี่เล่าหรือขิง
อวด
I take all เหรอ I take all
พร้อมไหมจ้าเราอยู่ที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ค่ะ อีกหนึ่งวายด้วยนะอีกหนึ่ง mood ใช่จะเห็นพวกเราแบบเดินห้างอะไรเงี้ยแต่วันนี้จะพามาทำอะไรที่แปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นการพายเรือกับแมว มีการเวิร์กช็อปด้วย
เราไปดูนะคะว่าวันนี้พิมจะเจอกับภัยพิบัติอะไรบ้างในชีวิตนะคะเออแต่ใดๆเขาบอกว่าผัดไทยที่นี่อร่อยมากเดี๋ยวเราต้องลองชิมกัน
และความพีคคือคาริสาเคยมาถ่ายละครที่นี่เดี๋ยวไปดูว่าที่เนี่ยเขาเปลี่ยนไปจากเมื่อสิบปีที่แล้วยังไงบ้าง
ไปค่ะตามมาเลยนะคะ
ลองท้องก่อนไปไปไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดหัวจะเข้นะคะทุกคน แล้วตอนที่มามัน flashback กลับไปหมดเลยว่าที่นี่มันเปลี่ยนไปเยอะมาก
เพราะคาริเคยมาถ่ายละครใช่ปะ
เคยมาถ่ายวงท่ารักที่นี่หลวงตามหาชนก็เคยมาถ่ายแล้วกลับมาครั้งนี้รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ cheer up ทุกร้านมากๆไม่ว่าจะเป็นร้านเวิร์กช็อปร้านอาหารนะคะ
เขาทำใหม่หมดเลยเนาะ
เพราะว่าเศรษฐกิจทุกอย่างของที่เนี่ยมันดีขึ้นเพราะว่าน้องแมวเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าน้องแมวคนนั้นคือใครที่ทำให้ทุกอย่างกลับมาแบบว่าน่าสนใจแล้วคนเหมือนมาเที่ยวที่นี่มากขึ้นนะ
มีจังหวะใช่
แต่นอกจากน้องแมวเนี่ยจะบอกว่าตลาดเนี่ยยังคงความแบบดั้งเดิม original เรียกว่าเป็นแบบเสน่ห์อ่ะดูดิเราจะเห็นความเป็นไม้ไม้
ที่ดูคร่าวๆนะคะเวิร์กช็อปที่เขาทำเขายังคงความเป็นเสน่ห์คืออาชีพดั้งเดิมของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ช่างระบายสีหรือช่างอะไรแบบเนี้ยยังเป็นแบบว่า
ช่างโลหะ
ช่างโลหะเรารู้สึกว่าเออใครอยากรำลึกความหลังหรือ feel ว่าอยากจะแฟนฉันหน่อยนึกออกปะอยากจะวินเทจเป็นหนังแบบวินเทจหน่อยๆแวะมาที่เนี่ยก็อบอุ่นน่ารักดีเหมือนกันจะมากับเพื่อนกับแฟนหรือว่าครอบครัวคือบรรยากาศมันร้อนไหมร้อนแหละแต่ว่ามาเอา feel มันก็เป็นที่ที่น่ามาเที่ยวดีเพราะว่ายังอยู่ในกรุงเทพแล้วราคาน่ารักเหมือนเวิร์กช็อปไม่แรง
ผัดไทยอร่อย
อร่อย
แล้วขับมาหมดแล้วเราขับมาไม่ถึงชั่วโมงนะมาที่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนจุดลับเหมือนกัน
อืมเรียกว่าถ้าจะมาก็คือมีลานจอดรถสะดวกมากๆ
ไว้วันไหนแบบกินผัดไทยไหมเพื่อน
จริงมากระตุ้นเศรษฐกิจกันหน่อย
ใช่ครับ
เขามีแมวทั้งหมด เก้า ตัว
เก้าตัว มาเล่าเรื่องจับหนูเร็ว
What's your name?
โกโก้
โกโก้
จุดเริ่มต้นคือเขาเลี้ยงแมวเพื่อมาจับหนูนะคะ เลี้ยงไปเลี้ยงมา บ้านใหญ่ขึ้น เยอะเกิน แล้วเขาก็เลยพาแมวไป ฮะ โกโก้พอแมวเยอะขึ้นเขาเลยพาแมว ไปพายเรือเล่น ปรากฏว่าเลยกลายเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่คือการนั่งเรือไปกับแมวนะคะ จริงๆจะมีเป็นแก๊ง แต่ว่าวันนี้มาต้อนรับคนแรกก่อน มองกล้องก่อนโกโก้โกโก้ เออรับกล้องรับกล้องรับกล้อง นี่พี่เปามาเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เอ๊
ทุกคนแล้วความพีคคือใครสารกับพี่เปาเคยเจอกันประมาณสิบปีที่แล้ว
โอ้ my god
ตอนนั้นที่นี่ยังคนยังไม่รู้จักจระเข้
ยังจำหน้าเดิมได้อยู่หรอ
ได้ได้ได้
สวยค่ะสวยตั้งแต่เด็กเลย
แต่ตอนนี้ก็เป็นร้านแบบจริงจังใหญ่โต
มีแค่คนอาศัยอยู่ยังไม่มีอะไรที่ดูเป็นธุรกิจแบบนี้เลยอ่ะ
ซึ่งตอนนั้นคือมีหนูเยอะจริงไหมคะ และที่ที่เราเลี้ยงจะต้องเลี้ยงแมวไหม
ใช่ใช่คือเริ่มเอาแมวมาเลี้ยงเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะช่วยจับ
แมวมาช่วยจับหนู
แล้วตัวไหน original สุดคะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ว
แล้ว
Amazing Thailand สุดๆ แล้วน้องแมวแต่ละตัวคือรับแขกมาก
คือเข้าใจเลยอ่ะ
มองกล้อง
เข้าใจเลยว่าทำไมคนหลงเนาะ
แต่ใดๆก็คือถ้าใครอยากจะมาทริปแบบพายเรือก็จองกันทางทางผ่านเพจเนาะเพจอะไรนะคะ
แมวริมคลองครับ
แมวริมคลองนะคะ ต้องจองนะจ๊ะเพราะว่าคิวแมวแน่นกว่าพวกเราอีก
มี request ไปว่าอยากนั่งเรือกับน้องคนไหน
request ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยแมวลงน้ำนี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่กูเห็นแมวลงน้ำ
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า
แล้วมันลงไป
แล้วมันลงไปเหมือนหมาเลยอ่ะ
แล้วมันลงไป
ว่ายกลับมาได้เองเหรอ
ไม่อยากกลับบ้าน
อ๋อแล้วก็กลับบ้านเองเลย
เราไม่กลับสักทีเขาก็ไม่กลับสักทีท่านก็กระโดดลง
กระโดดลงซะเลยเก้าตัวนี้จำชื่อได้หมดนะคะ
ทำได้สิครับ
ได้จำได้
มีชื่ออะไรบ้างคะชื่ออะไรบ้างคะ
พี่โทนนี้ใช่ไหม
พี่โทน
ทองหยิบ
คำแตงมะขามสาบเนี่ยโกโก้โอเลี้ยงกะทิมะลิ
ถูกแล้วค่ะเก้าได้
มีลำไยไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเอาไหมล่ะ
ตัวใหม่อะ
โอเคก็เดี๋ยวทุกคนก็รู้ข้อมูลคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราพาไปเดินตลาดแล้วก็เดี๋ยวไปหาเวิร์กช็อป
ดีกว่า
กันคิดว่าไหนๆก็มาแล้วจะได้มีของแบบว่า
กับติดไม้
ที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านกันเอาไปฝากพี่พาไปฝากเออ
ได้เลย น้องแมว
แมวที่บ้านป่ะพร้อมเดี๋ยวเราไปกันค่ะ
ไปค่ะ
เฮ้ยอยากเล่น
เป่าเป่าวะ
มันคือลูกโป่งวิทยาศาสตร์
โป่งแล้วอมน้ำลายแล้วก็เป่ามันคือสารเคมีคือไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะตอนเด็กเราเล่นกันแป๊บ
เด็ก Gen Z ถ้าดูคลิปนี้ก็จะงงนะลูกว่ามันคืออะไร
และอันนี้นะตอนเด็กชอบซื้อมากเพราะมันจะเปรี้ยวแบบ
เออ
ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยว หวานก็จะเป็นชิ้นนี้
อะไรคืออะไรอ่ะ
เคยปะเนี่ย
ไม่เคย
อมน้ำตาล
นี่
นี่
นี่เคยเล่นมาหมดแล้ว
เคยเล่นมาหมดแล้ว
ตอนเด็กต้องเคยเล่นเป็น ว่าเป็นแบบเจ้าประจำร้านนี่เลย
เป็นไง feel ย้อนวัยปะ
เออ feel ย้อนวัยมากคือแบบความทรงจำตอนเด็กๆ คือแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาก
ผมจะเล่นวิทยาศาสตร์ให้ดู สมัยก่อนอะเราเล่นสารเคมีกันจริงอะ
ค่ะสารเคมี X
จริง
แต่มันสนุกนะ
Power Puff
มึงได้เล่นด้วยเหรอ
เล่นดิ
เล่นอนุญาตด้วยเหรอ
บ้ามึงกูอะเป็นไฮโซร้านนี้เลย เพราะว่ากูเหมาทั้งแผงกูไม่ซื้อชิ้นเดียวนะกูซื้อทั้งแผง
พูดหรืออวดนี่เล่าหรือขิง
อวด
I take all เหรอ I take all
ว่าเป็นเด็ก spoil ตอน
เออถ้ากูเป็นเพื่อนมึงตอนเด็กกูก็จะแบบนายนายเล่นไม่ดิ
กูลองเล่นหน่อยดิมึงมึงอมด้านนั้นเหรอ
มึง
ไม่ได้อมด้านนั้น
อม
ถูกถูกแล้ว
เขาถึงบอกเป็นสารเคมี
อมก่อน
ให้มันอยู่
ทำไม
แน่นเว้ย
ทำไมแถวบ้านกูคือใช้นิ้วบี้ตามขอบแล้วค่อยเป่า
เออเหมือนกันเหมือนกัน
ของกูอม
อมอะไร อม
อันเนี้ย
อันเนี้ยแหละ
นี่มุมกล้องแบบสับแบบใหม่
มุมนี้น่ารัก
มุมนี้น่ารักอ่ะ อันนี้ทำหน้าแบบฉันรู้แล้วสิ่งนี้ฉันเล่นบ่อย
กูชอบที่มันบอกว่า ซื้อทั้งแผง
ซื้อทั้งแผง
กูไม่ซื้อเลยชิ้นเดียว
นี่ซื้อทั้งแผงอะ
อันนี้นะ เฉพาะอันนี้นะ
คุณเป็นเพื่อนกลุ่มไหนกันคะ พ่อแม่ซื้อที่อ่านหรือซื้อ
งงมากซื้อทั้งแผงเคยเล่น
อยากรู้ว่าคนโยนเคยเล่นอะไรบ้างใน
อ๋อ
gen นี้แบบของเล่นอันไหนคือ your favorite toy
แต่จริงๆเด็ก Gen Y ต้องเล่นหมดทุกอย่างนะ
แต่เนี่ยอันเนี้ยคือ favorite toy ของกู
ดูดิน่ารักอ่ะน่ารักแล้วพอมีเพื่อนนิสัยไม่ดีก็ทำอย่างเงี้ย
ว้าย
อย่างเงี้ย
ว้ายเพื่อนที่ใส่ไม่ดีคือ
ก็คือมึง
เปล่านะนายเราไม่ได้ทำ insert มือ
มึงเมื่อกี้ตอนเด็กอะมีร้องไห้นะเว้ย
มีร้องไห้
ตอนเด็ก
แล้วถ้ายิ่งได้ลูกใหญ่ๆอ่ะ แล้วใครมาทำอย่างเงี้ยโคตรโกรธ
เล่นปะ
เล่น
ไม่ละกูรู้แล้วกูซื้อทั้งแผงเพราะว่ากูเอาทั้งหมดอะมารวมกันแล้วเป่าทีเดียว และใช้หลอดใหญ่
อ๋อใช่ ต้องเอาเป็นก้อนใหญ่
ใช่
ไม่เล่นเลยอ่ะ
แล้วสักพักน้ำลายไหลเข้าไปในเนี้ยคือถูกต้อง
เป็นอย่างนั้นแหละ
จริงมันคือสารเคมีแล้วแล้วคือสมัยก่อนอะคนแรกที่สอนอะคือใครไม่รู้ที่มันต้อง
สนุกอ่ะ พอมาเดินอะไรอย่างเงี้ย มันแบบว่าไม่ได้แค่แค่มาเที่ยวแบบชีวิตความเป็นอยู่ของคนแถวนี้อย่างเดียว แต่มันเหมือนแบบเราได้กลับไปนึกย้อนถึงแบบสมัยก่อนของเรา มันก็จะเป็นความสุขเล็ก ๆ ที่บางทีแบบ มันหาไม่ได้จากที่ไหนอะเนาะอะไรแบบเนี้ย
มันแบบไม่มีอีกแล้วอะยุคเนี้ยไม่มีอีกแล้วอะ
เสียดายแทนเด็ก gen นี้นะคะ
เด็กเจนนี้บอกมีอะไรเล่นเยอะเหมือนกัน
ขิงขิงขิง
ที่นี่ก็จะมี paint ทำพวงกุญแจ แล้วก็ทำของแบบ
นี่ ceramic workshop นี่
จิกมากมาย หรือใครอยากปั้นถ้วย แล้วก็ paint เป็นตัวอย่างนี้ก็สามารถมาทำได้เลย ถ้าใครสนใจมาทำเวิร์กช็อปที่นี่ติดต่อที่ไหนได้บ้างคะ
อ่าเข้ามาที่ตลาดเซียหัวตะเข้เลยนะครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าติดต่อก็จะมีเป็นเพจชื่อเพจว่า My Dreamy ครับผม
My Dreamy นี่ ชื่อนี้เลยค่ะ น่ารักมาก
พี่คะเราเวิร์กช็อปทำอะไรได้บ้างคะ
อ่า basic เลยครับจะเป็นพวงกุญแจอันนี้ อันนี้ที่เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า เป็นน้องแมวเขา paint เสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับผมอ่าออกมาก็เป็นพวงกุญแจก็จะมีเป็นพวกลูกปัดเป็นพวก
paint paint จี้เองนี่คือทำยังไง
อ่า paint จี้เอใช่ไหมครับ
เฮ้ยน่ารักนะเอาปะ
เป็นสีน้ำก็คือระบายครับ
ได้เล็กๆ
ได้ค่ะ
ที่พร้อมสร้อยก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบอ่าสร้อยข้อมือเหมือนกันสร้อยมือก็อยู่ที่ร้อย
น่ารัก
กัน
มาเริ่ม
ได้เอาอันนี้ค่ะ
เอาล่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำเวิร์กช็อปกันนะคะ เพื่อกระชับมิตรไม่ใช่ไม่ใช่กระชับมิตร
เราจะมาทำเขาเรียกอะไรของที่จะส่งบ่งบอกว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
น่ากลัวมากมึงจริงเคยเห็นหนังผีป่ะที่แบบ
ช่วยแบบกรอกรออะกรอเมื่อกี้อีกสักทีหนึ่งแล้วแล้วกูกับเอ็มทำอะไรเงี้ย
ตลอดไป
มึงเคยเห็นป่ะที่แบบ
ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปตลอดไปตลอดไป
น่ากลัวมากมึงจริงเอาเป็นกิจกรรมน่ารักนะ อันนี้จะมากับเพื่อนมากับแฟนก็ได้
หรือทำแลกกันไหม
buddy ปะ
ได้โอ้ยออก
แล้วเทปหน้าต้องใส่มาด้วย ต้องมา match กับ
ตัวเองบอกตัวเองก่อน
โอเค
ใส่มาด้วย
โอ้ยออก
ลืมตา
เอ็มออกก่อน
โอ้ยออกอ่ะมึงได้อยู่แล้วเราเป็นสายศิลปิน
ศิลปิน
โอเคเราได้ partner แล้วนะคะ ที่รู้ใจ
ใช่ค่ะ
เอาบอกหน่อย
กูต้องได้ butterfly อ่ะเนี่ยเฮ้ยมันแลกกันพอดี
เอ็มได้คาริสาค่ะ
เราได้กัน
ใช่ เอ็มกับคาริสาได้กัน
เฮ้ย
เรียกว่าได้กันเลยเหรอคะคนลุก
ข้ามข้ามเลย
จิ้นกันไม่ได้
ไม่ไม่ไม่มีใครจิ้นทั้งนั้น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่จิ้นกันไม่จิ้นกัน
อ่า นี่ของพิมพ์กับแพรได้นะคะ เสมือนคู่แท้ตอนไปทะเล
เออ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคนจะวาดรูปกันระบายสีกันยังไง
คือตอนเนี้ยพื้นที่วาดใหญ่มาก
กูหา reference
เลยเหรอ
หา reference หา reference
ตอนนี้นะคะเราก็ระบายสีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผลงานของเราทั้ง สี่ คนเนี่ยมาอวดตอนที่เราเคลือบเสร็จเรียบร้อยนะคะ และกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะ ปิดจบวันของเราก็คือ ไปพายเรือกับน้องแมวค่ะต้องฟินมากแน่เลยอะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ก็คือเป็นเวิร์กช็อปทำ bracelet สร้อยคอสร้อยข้อมืออะไรเงี้ย ซึ่งก็คือให้เรา paint เข้าไปตรงแบบแป้นตรงเนี้ยเล็ก ๆนะคะ ก็คือเราเล่นเกมกันว่าจะสลับกัน ซึ่งพิมพ์วาดให้แพร แพรก็พิมก็เลยเหมือนว่าวาดพี่อบูสัตว์เลี้ยงของแพรลงไปตรงกลางนะคะ เป็นแมวสีขาวแล้วก็ถามว่านางอยากได้พื้นสีอะไรก็เลยเป็นพื้นสีเขียวค่ะ น่ารักมาก
สองแพรนะคะ แพรต้องสลับกับพิมพ์ ซึ่งแรงบันดาลใจมาจากรูปนี้ ก็คือ
เสื้อของน้อง
มีเล็บด้วยเหรอ
เสื้อของพิพาเพราะว่าเราวาดหน้าน้องไม่ได้นะคะ เราก็เลยวาดเป็นลายเสื้อเพราะคิดว่าเวลาพิมพ์เห็นน่ะจะได้นึกถึงลูกตลอดเวลา เพราะตอนนี้ความสำคัญของเขาอยู่ที่ลูก
อ่ะสลับเลยไหมสลับเลยไหมหนึ่ง
สลับ
โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย โอเคอ่าต่อไปค่ะ
ต่อมา
หนูกับพี่เอมนะคะ ได้เป็นคู่กันแล้วด้วยความที่พี่เอมเนี่ยเขาเป็น ซี อี โอ ค่ายมวยมันจะนึกถึงอะไรไม่ได้นอกจากความเป็นไทย แล้วความเป็นไทยจะวาดธงตรงๆ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันธรรมดา
ตรงได้
เลยอยากให้มีความเป็น abstract แบบกางเกงค่ายมวย เราก็เลยทำสีนี้ออกมาค่ะเราว่ามันดูเป็นสีแดงเกงค่ายมวยได้เลยนะ
อ่า
พี่เอาไปใช้เป็นเกงค่ายมวยพี่ได้ไหมเนี่ย
ได้
ของคาริสานะคะมันอาจจะมีการผิดแผนสักเล็กน้อยเนื่องจากมันเล็กมากมันตอนแรกจะทำเป็นหน้า smiley ให้ มันก็เลยกลายเป็น abstract ด้วยสีชมพูและสีเหลืองค่ะ
เพราะน้องสดใสดัง summer
ถูกต้อง
ได้ และการ
ขอบคุณค่ะ เอาให้โดนให้โดน เออ
ไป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 
โอเคครับ
เพื่อนไม่เอาภูมิอีกแล้ว
เพื่อไม่อาภู เป็นคู่ไหม
อุ้ยสบตาเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนคู่ได้ไหม
สบตาไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
แมวมาแล้ว
ถ้าผู้โดยสารอยากได้ความปลอดภัยกรุณา
ไปลำอื่นเลย อุ้ยอุ้ยแพ้เก่งเหมือนกันนะคะทุกคนพายเรือกับน้องแมวเป็นอะไรใหม่ๆดีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกระโดดย้ายสัตว์มันล่ะ
ไปแล้วส้มแป้นน่ารักมากแบบใหม่มากจบพักแก็บ
เบาๆ
พี่เบาคะส้มแป้นก็คือจะเป็นตัวน้องเป็นตัวที่โดดได้เหรอคะหรือว่าจริงๆโดดได้ทุกตัว
ก็โดดได้สองสามตัว
อ่าดูเชี่ยวชาญนะส้มแป้น
บนตลอด
เออไปแล้วไปแล้วแป้นจะไปแล้ว
ระวังนะ
โอ้ยขนลุกเลย
เก่งมาก
แมว
ร้อนใช่ไหม
แมวแมว
ร้อนใช่ไหมทำไม
เต่าลมให้เย็นขึ้น
พอแล้วครับเดี๋ยวเราจะกระโดดนี่
คอนเทนต์แป้นกระโดดหน่อยมาเร็ว
กระโดดแล้ว
จะกระโดดแล้วโอ้โห
น่ารักอ่ะ
แล้วมันเก่งมากเลยอ่ะ
มากเลย
หัวไปแล้วโอ้นายเท่มาก
เฮ้ย เฮ้ยทำไมยายผัดมันล่ะ
เอาหัวหน่อยเร็ว
ก้มหัวอย่างเดียว
เออ
เก่งจังเลย
นี่เล่นกล้องซะด้วย
เออ รับกล้องสุด
โอเลี้ยงอยู่ไหน
ไม่แมวรู้งานมาก
ๆ แสดงว่าชอบออกกล้องแน่เลยตัวเนี้ย
วันนี้เวลาลง
ชอบเที่ยว
แมวริมคลอง
นั่นแหละโอ้ มีเหม่อมอง มีเหม่อมอง
ชอบประสบการณ์แปลกใหม่ แต่ว่าคือจริง ๆ แล้วอะไม่ค่อยไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับแมวเท่าไหร่อ่ะ เราก็เลยไม่ไม่เข้าใจ nature เขาเท่าไหร่ แต่ก็แมว
เฮ้ยจะไปแล้วจะไปแล้ว
จะไปแล้ว ไปเปล่าให้ไปไหม
รถขู่แล้ว
ไปพี่ก้มคอนิดนึง
ก้มคอนิดนึง
ไปเร็วน้องไป
ว้ายเก่งมาก
พิมพ์ทำหน้าดีๆค่ะ
แก
อยู่ทั้งวันอ่ะวันนี้
แกลงได้แล้วแหละ
เย้
สนุกมาก
น่ารักมากใครที่อยากมาทำกิจกรรมตามพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะกินของอร่อยเวิร์กช็อปต่างๆ หรือว่าจะมาเดินถ่ายรูปที่บ้านไม้เมืองเก่าแบบนี้นะคะ ก็มากันได้เลยนะคะที่
ตลาดหัวตะเข้ค่ะ
ที่ตลาดหัวตะเข้นะคะ และใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเราจะแปะทั้งลิงก์แล้วก็เดี๋ยวจะแปะชื่อทุกอย่างเอาไว้ให้นะคะ ก็ฝากติดตามใต้คอมเมนต์แล้วก็ดูจนจบคลิปของเราแล้วถ้าชอบแล้วก็มีความสุข ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรานะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ ที่สำคัญฝากกด subscribe คนละหนึ่ง subscribe ได้ไหมคะ
ตอนนะอยากได้สิบเขาเรียกว่าอะไรหมื่น
ด้วยความเออด้วยความที่
หมื่น subscribe
มันเป็น
สิบ เค เพราะว่า
ช่องใหม่ของพวกเราอะ
เป็นช่องใหม่แล้วก็เพื่อนสัญญาว่าจะพาไป road trip นะคะ
เรามาช่วยกันปลุกปั้นช่องนี้ไปด้วยกันนะคะ
ใช่
แล้วก็รับรองว่าทาสแมวอ่ะถ้ามาทริปแบบนี้จะต้องแบบ love มากๆนะ
ฟินมาก
เพราะว่าแบบที่นี่แมว friendly มากๆ แล้วก็พร้อมต้อนรับทุกคนอยู่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปจองที่เพจที่เราบอกไปนะ
แมวริมคลองนะคะแล้วก็บอกเลยว่าเป็น
ใช่
once in a lifetime experience แน่นอน
อืมมากับเพื่อนมากับแฟนมากับครอบครัวลูกได้หมดเลยมันเหมาะกับทุกๆวัย
จริง เดี๋ยวทีมหน้าจะพาพี่พามา
ไม่ดีกว่า
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ ก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปว่าพวกเราจะไปกินเที่ยวช็อปหรือว่าจะไปเมาท์มอยเรื่องอะไรกันก็ฝากไว้ของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เจอกัน อี พี หน้านะคะ
โดดตัดหน้ากล้องหนึ่งทีสิ
ไปโชว์โชว์สักหนึ่งไป
สี่สามเย้เป็นนักแสดงที่ดีมากลูก
กดไลค์กด subscribe
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย